สวัสดีครับ รุ่น A1 Series นะครับ e-scooter ยี่ห้อ InMotion นะครับ จะเรียกว่าเป็นตัวเริ่มต้นก็ได้นะครับ เป็นรุ่นราคาประหยัดนะฮะ อาจจะเน้นความเบาพกพาสะดวกก็ใช้ตัวนี้ ในกล่องที่ให้มานี่นะครับ มีอันนี้หนักอยู่นะครับอะแดปเตอร์นะสายไฟและตัวหกเหลี่ยม โอเค หัวมันเปิดนิดหน่อย โอเค ใช้ได้ แข็งแรง บุมาอย่างดี ตัวนี้จะเป็นกระดานนะครับ กระดานไม้แล้วก็กระดาษทรายนะครับ เหมือนพวกสเก็ตบอร์ดทั่วไปนะครับ นี่โอ้โหขาตั้งน่ารักเชียวแน่เรียบร้อยในกล่องหมดแล้วนะครับอ๋อเป็นเบรกนะครับ แล้วก็ตัวนี้ยกขึ้นได้ เดี๋ยวลองยกให้ดูนะฮะ นี่อย่างนี้เลย แล้วก็ปลดสลักล็อกเอาไว้ นี่แค่นี้เองนะฮะ แก๊กล็อกแล้วเรียบร้อย ง่ายจริงๆนะข้างหลังเป็นยางตันนะครับ ก็คือขับล้อหลัง ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นบังโคลนพร้อมเบรกอยู่ข้างในสามารถเหยียบได้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ นี่ตัวนี้ให้มาสามารถถอดได้นะครับ เป็นเกลียว ถ้าเราใส่ที่ข้างนี้จะมีสัญลักษณ์ L นะครับ ก็คือข้างซ้ายเราใส่เข้าไปอย่างนี้ได้ แล้วก็หมุนเพื่อที่จะติดตั้งได้นะครับ พร้อมเบรกทางด้านซ้ายมือนะครับ แล้วก็สายเบรกเนี่ยลากลงไปข้างล่างไปเบรกที่ล้อหน้านะครับ ล้อหน้าจะเป็นตัวเติมลมได้นะครับ ส่วนล้อหลังก็จะเป็นยางตัน ซึ่งมันก็คือชุดมอเตอร์ที่ใช้ขับเคลื่อนเจ้าตัว A1 ตัวนี้นี่เองนะครับ ขาตั้งนี่ดูขาตั้งซะก่อน น่ารักเชียวสำหรับตัวบังโคลนหลังนะฮะเนี่ยก็จะมีชุดเป็นไฟด้วยนะครับแล้วก็ตัวแผ่นบอร์ดเนี่ยเป็นไม้นะครับ เป็น deck ไม้ ติดด้วยตัว grip tape ที่เป็นกระดาษทรายนะครับ เหมือน feeling กับสเก็ตบอร์ดเลยนะครับกระดกขึ้นสวยงาม ล้อหน้าก็เป็นเติมลมนะ ตอนนี้ยังไม่ได้เติมลม แล้วก็ตัวล็อกคอเนี่ยก็จะเป็นสลักที่สามารถปลดเร็วได้นะครับ เป็นสีดำด้านนะ สวยงาม ตัวนี้ขึ้นมาก็มีเรือนไมล์เป็นจอสีดำอย่างนี้นะครับ โอเคเลย ลองดูตัวนี้จะเป็นปุ่ม power นะครับ เราสามารถกดได้แต่ว่าก็ไปชาร์จแบตนี่เรามีไฟเหลืออยู่ 00 นะฮะ หน้าจอจะมีโชว์ speed นะครับ แล้วก็เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่นะครับ เป็นจำนวนขีดขีด 4 ขีดนะครับ ถ้าเต็มจะเป็น 5 ขีด แล้วก็มีกระดิ่งให้ ติ๊ง ใช้ได้นะครับตัวนี้จะเป็นคันเร่งนะครับนะฮะ safe นะฮะเนี่ยเรากดไม่ไปนะครับรถไม่ได้วิ่งนะฮะ นะตัวนี้จะเป็นเบรกซ้ายนะเป็นเบรกสายที่จะ ไปห้ามล้อหน้าไว้นะครับ ใช้ได้เลยดีมากๆแล้วก็ปลดตัวนี้ออกนะฮะกดตัวนี้ก่อนแล้วก็ดึงออกนี่นะฮะจากนั้นคอสามารถพับหักได้เราหักลง แล้วตรงนี้จะมี สังเกตดูจะมีที่เกาะนะครับตรงนี้จะมีที่เกาะอยู่เราเกาะกับตรงนี้ได้เลยนะครับ กดตัวนี้ลงนิดนึงนะครับมันจะเข้าล็อกแล้วก็ปล่อย พอมันล็อกปุ๊บสามารถยกได้ครับตัวนี้เพราะว่ามันเกาะตัวนี้ไปแล้วยกได้นี่ น้ำหนักหนักท้ายนะครับหนักที่ชุดมอเตอร์ตรงนี้นะครับตัวนี้พับยกได้ แหละมือเดียวก็ยกได้มือซ้ายมือไม่ถนัดก็ยกได้ครับ10 กว่ากิโลเอง พกหลังรถได้นะครับแจ่มเลย ง่ายเลยนะฮะถ้าเอาออกใช่ไหมครับกดตรงนี้ก่อน แล้วก็ยกขึ้นแค่นี้เองปล่อย พอ ล็อกตรงนี้เสร็จเราก็ปิดเข้าไปนะครับ ก็เป็นการล็อกเรียบร้อยไม่ออกแล้วครับ ใช้ได้แล้วเนี่ย เยี่ยมมากเลยนะครับสำหรับตัว A1 ตัวนี้นะครับสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับวันนี้ผมแกะกล่องให้ดูไฟก็มีมาให้แล้วนะพร้อมเล่นได้เลยนะครับ กดค้างไว้ นี่นะฮะก็จะขึ้นมามีแบตอยู่ประมาณสัก เอาตีซะว่า 80% แล้วกันนะครับวิ่งได้ยังไงก็ขอบคุณมากเอาไว้เจอกันในคลิปต่อๆไปครับขอบคุณครับ